เวลามันทุกขเวทนาทางกายเนี่ย มันทุกข์จริงๆนะอย่างเจอ ประสบอุบัติเหตุหรือโรคร้ายหรืออะไรที่มันให้ผลเป็นความทุกขเวทนาอย่างสูงนะฮะ ถามว่าปฏิบัติมาแล้วมัน ยังไม่หายกลัวเหรอก็กลัวนะ กลัวเวทนาทั้งๆที่ก็รู้นะว่ามันก็คือเป็นขันธ์ห้าเป็นของไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับแต่ว่ามันก็เป็นการส่งสัญญาณของร่างกายที่จิตมันจะต้องรับมาเพื่อจะให้รู้ว่ามันต้องร่างกายเขาเป็นอย่างนี้มันเป็น สภาวะธรรมชาตินะครับที่มันทำงานส่งต่อกันมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องเจอฉะนั้นความกลัวก็มีกลัวเพราะว่าจิตเรายังคลายอุปทานไม่ได้มันยังพร้อมที่จะเข้าไปแบกไว้แต่อาจจะแบกไม่เท่ากับตอนที่ ยังไม่ปฏิบัตินะ ตอนนี้มันก็ละวางได้บ้างถ้าเกิดว่าเราพิจารณาจนจิตเราคลายความเป็นอุปทานแล้วคือเราก็เป็นผู้เห็นแต่ถามว่ายังเวทนาไหมมันก็ยังรับเข้าไปมันก็ยังรับผลของทุกขเวทนานะมันก็ยังเป็นทุกข์อยู่นะแต่มันก็ไม่รุนแรงจนเกินไป